เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม DEEEER Simulator โอ้โห มีให้สอนนะครับ เป็นการ WSD เพื่อการเดินนะครับ แล้วก็ spacebar เพื่อ jump กระโดดอย่างสูงเลยแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวโอ้แล้วโอ้โหวิ่ง โอ้มึงกวางจริงไหมเนี่ย กด Q เหรอ มันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god ขอยืด อันนี้รถ เอาขี่รถได้ ไม่ โอ้แล้วเดี๋ยวขี่รถบนน้ำเอ้ยจ้าพี่วัว พี่วัวยักษ์ โอ้ไปหาพี่วัวครับ โอเค เราต่อยยัดเข้คืนพลัง พี่วัว พี่วัวเออจะโอ้โหวัวดำวัวดำวัวดำโอ้พี่วัว โอ้ my god อูกระโดดต่อยจุ๊บปั๊บจุ๊บป่าเอ้ยอ่ะ โอ้พี่วัว โอ้พังพัง โอ้พังหมด โอ้โห เอาและสถานีตำรวจครับ มีตำรวจออกมาไล่ล่าเรา แล้วตำรวจเป็นแกะ แล้วดูมันดึกดักดึกดักดึกดักด้วย โอเคครับ พี่แกะ พี่แกะ พี่แกะอยู่ไหน ยังไม่มาครับเรา มันยังไม่มาครับเราพังเมืองรอเลย จะต่อยอึบอึบอึบมาดิพี่แกะ ถ้าไม่มาเมืองนี้จะต้องพัง ถ้าไม่มาเมืองนี้จะต้องพังนะพี่แกะ พี่แกะมา เออพังครับ ข้างหน้ามีของครับ ปืนเหรอ โอ้มึงใส่เป็นขาวโอ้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 นัดเดียวตายนัดเดียวตาย โอ้พัง พัง พัง โอ้ดูจะวัวโอ้ใกล้ใกล้ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ กวาง กวางเหลียวหลัง เดี๋ยว เอาพี่แกะรอพี่แกะมาอีกรอบนึงนี่กวาง กวาง กวางสะบัดหน้ากวางเหลียวหลังเอ้ยแล้วเดี๋ยวพี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างไปไหน โอ้แล้ววิ่งในน้ำได้ ไม่ก็จะกะลงบนผืนเท้านะครับ วิ่งบนน้ำ อ้าวแล้วตำรวจไม่มีแล้วเหรอ พี่ช้าง พี่ช้างรอน้องก่อน รอน้องกวางด้วย ตรงนี้มันอะไรครับเนี่ย นั่นน่ะสิอะไรวะ ช่างมันครับ ตรงนี้มีแรดเหรอ อ้าวโอ้โหจ้าแรดปิว <laughs> แรดลอยได้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้เว้ย ตรงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มันเขียนว่า A ตรง A มันคืออะไร เอ้ยพี่ปา เขาบอกว่าเราจะสามารถมาที่นี่ได้ต่อเมื่อมันเลเวล A แล้วนะครับ ตอนนี้เรายังเลเวล D อยู่เลย เพราะงั้นเราต้องไปทำให้ตัวเองนั้นน่ะเลเวล A นะครับ โอเค เราไปที่อื่นกันดีกว่า ข้างหน้านะครับ ผมเห็นเหมือนจะเป็นปราสาทนะครับ My God ปราสาทญี่ปุ่น โอ้โห และข้างบนเหมือนจะมีของครับ เดี๋ยวสวิตช์อะไรวะ ไม่รู้ว่ะ <laughs> แต่ตรงนี้มันมีสวิตช์2อันเหรออันนี้น่าจะเป็นกวางใช่ไหม ใช่ด้วย แล้วมันยังไงต่อวะ นั่นน่ะสิแล้วมันยังไงต่อช่างมันครับเรามาที่นี่กันดีกว่ามาพังนะครับ ต่อยต่อยพัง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 เจอตำรวจครับ รถตำรวจเหรอ เย็ดเค โอ้แล้วพี่หมี โอ้พี่หมีตำรวจ เดี๋ยวพี่หมีรอผมก่อน รอผมก่อนรอผมก่อนมันมีอาวุธครับอาวุธลอยลงมาจากบนฟ้า โอ้อันยังใหญ่เลย เอาสวมใส่หัวแล้วเหลืออันนิดเดียวครับโอ้พี่แกะโอ้โหนัดเดียวตายนัดเดียวตายเว้ยมาบอกเลยว่ามาทั้ง <laughs> บอกเลยว่ามาทั้งโรงพักเถอะ โอ้ยอ่อนแอโอ้กูติด <laughs> โอ้ยิงกูยิง <laughs> โอ้ยิงเป็นเกมอาร์เคดเลย โอ้ยิงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพี่หมีโอ้พี่หมีมาอย่าพี่แกะไป พังพังพังกวางสะบัดหน้าสะบัดหน้าสะบัดหน้า ตายตายตายติด critical 100ด้วยว่ะตายตายอูจะเอาแกะอูมาอย่ามาใกล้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  หมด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  โอเคครับ มีไหม อูจะโอ้โหดักโอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้แกะ เย่ ไปพังให้หมดระเบิดภูเขาเผากระท่อมยิงยิงยิง อันนี้อะไรอ่ะปืนเหรอ เย็ดเคปืนเกาะไหล พังพังตายตายหมดตายหมด ตายหมดตรงนี้มี AK ครับเรียบร้อย ชนกูเดี๋ยวชนนะชนนะเกาะติดไปเลยจงกูสไปเดอร์แมนโอ้คันไหนวะจะไปคันไหนคันไหนวะชนคันนี้เหรอคันนี้เปล่าโอ้โจ โอ้ โอ้ลอยได้โอ้ชิบหายชิบหายหมดแล้วโอ้และตัวอะไรเกาะวะตัวยังใหญ่เลยโอ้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 บ้านเรือนบ้านช่องพังพังหมดพังหมดเก็บใส่ไปโอ้ยอ้าวระเบิดตำรวจมา กระต่าย กระต่ายครับแล้วกระต่ายมึงยืนแอนอะไรขนาดนั้น ถือปืนเนี่ยไม่กอดเก็บเก็บเก็บให้หมด พังพังไม่มาบ้านเมืองจะพังนะโอ้จ้าโอ้จ้าเอือเอืออะไรอะไรเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์โอ้อย่าอย่า อย่าเลเซอร์ไหนวะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวเลเซอร์อ๋อจากตรงนู้นครับมันเล็งมาจากตรงนู้นนะพี่ตายพี่ตายพี่ตายตายพี่ตาย ตายตายเอ๋ยตายให้หมดตายหมดตายหมดโอ้ อ๋อชนกูอีกชนกูอีกชนกูตือตายโอ้พัง โอ้พังพังพินาศพังพินาศอ้าวแล้ว ผ่านแล้วครับ โอ้บ้านเมืองนี้พังหมดเลย โอ้บอกเลยนะว่า easy เย้ได้ระเบิดโอ้ ระเบิดอ๋อเดี๋ยวโอ้ลอยอุ้ยตรงนี้มีคนเนี่ยครับเรา say hi ได้ say hi โบกมือ bye bye เต้นได้ด้วยครับ โอ้แล้วดูท่าเต้น ขาฉีกหมดแล้วนะ โอ้ยสวมเข่าได้ โอ้สวมเข่ามดเท็จนั่นโกหกมดเท็จแฮ่ มีตรงนี้ดาบคาตานานะครับโอ้ ถือดาบโอ้อย่างเท่เลยเอาโชว์ระดับมึงชนกูอีกแล้วนะ ชนเก่ง เฮ้ยคนเราต้องสวมเข่านะเราต้องเทมเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเอา อะไรวะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้แล้วหมา พี่หมาลอยมาจากฟากฟ้านะครับ โอ้โดดร่มมึงยังกับผับจี อ๋อพี่หมาคือโซน A เลเวล4นะครับที่เรามาแล้วมันไม่ให้เรามาตอนนั้นเดี๋ยวต้องไปหาพี่หมาแต่ก่อนนะผมขอ tame คนก่อน tame คนก่อนนะครับ tame ใส่ สวยอะชก โอเค โอ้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 ชิบหายชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดแล้วโอ้โอ้โอ้พังพังพังข้างหน้ามีคนนะครับ คนหัวทีวีไม่กอด สวมเขา ข้างหน้ามีคนครับคนเพียบเลย ใส่เขาใส่เขา นี่ใส่เขาให้หมดมันยังไม่พอครับการที่เราจะสร้างหมู่บ้านโคโนฮะได้นั้นเราจะต้องมีเรานินจามากกว่านี้นะครับใส่เขาเรียบร้อยไปครับ ข้างหน้ามีคนหนึ่ง โอ้และปิวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใส่เขาก่อนใส่ มันจะไปวิ่งชนเขาทำไมล่ะนั่น โอ้สวม โอ้โคตรนินจาเลยโอ้โหรถชนวิ่งทะลุรถ โอ้โอ้จะตายห่าอยู่แล้วนะโอ้อย่าไปชนเขาอ๋อใส่เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ชิบหายชิบหาย นายน่ะ ก็เป็นฮีโร่ได้นะ นายน่ะ ก็เป็นนินจาได้นะโอเคครับเราได้มามากมายแล้วนะครับเราต้องไปนะครับไปสวมเข่าให้คนอื่น โอ้ โอ้แล้วดูท่าวิ่งดิโคตรจีเลย <laughs> ท่าวิ่งแม่งโคตรนินจาแบบนารุโตะ <laughs> ไอ้ตรงนี้ซากุระครับ ตรงนี้มีซากุระ <laughs> แล้วจับซากุระมาเลย นารุโตะ ซากุระ คอโรฟิลรักน้ำรักป่ารักซากุระนะครับ โอ้แล้ววิ่งวิ่งบนน้ำได้นะครับจักกะบนผืนเท้า ตรงนี้ป่า ใต้น้ำเหรออ๋อข้างบน รักน้ำรักป่ารักซากุระพี่ป่าพี่ป่าพี่ป่า อย่าอะ โอ้ยกูเริ่มใหม่เลย โอเคคุณผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ